ครับ มื้อนี้มาผ่านวัดพระแก่นขาม วัดพระธาตุแก่นขาม เพิ่นกำลังปรับปรุงอยู่ครับ เพิ่นคุมไว้ ปรับปรุงวัด
วัดทุกคนเด้อ อันใดบ่ดีบ่งามก็ซอยตกซอยแต่งซอยจัดซอยบาย
ปรับปรุง ปรับปรุง วัดแก่นขาม พาย่างเบิ่งบริเวณ
ครับ
เป็นสถานที่
อนุโมทนาบุญนะครับ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเฮานะครับ ใน
น่ามาเบิ่ง น่าท่องเที่ยว มาทำบุญครับ ผ่านมาต้องแวะ เพราะว่ามันทางไปบ้านน้องพอดีครับ พาไปเบิ่งปลา ศาลาปลา เขาเจ้าก็เฮ็ดไปซุอย่างนั่นล่ะ เทิงไอ้พญานาค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหัวพุ้น พญานาคเก้าหัว มันสิว่าจั่งใดล่ะ ความเชื่อของคนเนาะ นี่เป็นมุมไอ้ของหยัง ไอ้ความงามของธรรมชาติเขาเจ้าว่าจั่ง พวกหยังนะครับ มื้อนี้ก็แต่เช้าเติบอยู่ มาแต่บ้านน้องก็เลยผ่านมา โอ้ ปลาก็ดีใจเพราะปลา แต่ว่าบ่ได้เอาอาหารให้ เขาเจ้าเอาอาหาร อยากลงใกล้มันก็ไปทางพุ้น
ครับ
บันไดพุ้น เพราะว่ามันสิได้จับมันได้เลย <laughs> อันนี้มันอยู่ทางลงบันได ลงน้ำเลย มันจะค่อยสิ ลงไปเลยบันไดอะ ระวังมันสวบขาเด้อ <laughs> นั่นละ วางลงให้มันลงบัดนี้
โอ้ยไม่ได้ไง
เออ
มาเต็มเลย
ปลาตัวนี้ไหม ปลาดุกปลาหยังครับปลาบึกบ่
บ่ฮู้คือกัน
ปลาดุกไปแล้วนี่ไง
โอ้
ปลาช่อนอเมซอน
นี่ไหม
เออ
บึกหวายบ่หือ
<laughs> ปลาหวายหรือปลาหมึกบ่ฮู้
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วตัวนี้ตัวอะไร เอ้ยตัวช่อนเอ้ยปลาช่อนเอ้ยปลาช่อน อุ้ยเยอะมากเอ้ย
หวานนี่มันด้วยสิมันเยอะมากเยอะมากอย่างนี้แหละ ปลาด
มีฮอดปลาดุกมัน
ครับ ไม่มันไม่เห็นหวานเข้าไปมันไม่เห็น
มันอยู่ด้านใน
มาเบิ่งปลาครับ
ตัวไง
นี่ไงปลาดุก
เดี๋ยวสิเอากล้องหลังให้เบิ่ง